คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เป็นได้ทั้ง Noun และ Verb Ep สาม จะมีคำอะไรบ้างนั้น ไปดูกันเลยครับ คำที่หนึ่งก็คือ อ่านว่า block block ถ้าเป็นคำนามแปลว่า ตึกใหญ่ หรือช่องตึก แต่ถ้าเป็น Verb แปลว่า กีดขวาง หรืออัดให้เข้ารูป คำที่สองอ่านว่า bloom bloom ถ้าเป็นคำนามจะแปลว่า ดอกไม้ หรือการออกดอก แต่ถ้าเป็น Verb มันจะแปลว่า บาน คำที่สามอ่านว่า box box ถ้าเป็นคำนามมันจะแปลว่า กล่อง แต่ถ้าเป็น Verb มันจะแปลว่า ใส่กล่อง ตบ ต่อยมวย คำที่สี่คำนี้อ่านว่า chip chip ถ้าเป็นคำนามมันจะแปลว่า มันฝรั่ง แผ่นบางๆ ทอดกรอบ แผ่นไมโครชิป หรือว่าเบียร์แต่ถ้าเป็น Verb มันจะแปลว่า ตัดออก หรือว่า แตก และคำสุดท้ายคำที่ ห้า คำนี้นะครับอ่านว่า cut cut ถ้าเป็นคำนามจะหมายถึงการขาดเรียน แต่ถ้าเป็น Verb มันจะแปลว่า ขาดเรียน หรือว่า ตัดนั่นเองครับ